สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องก้ารถไฟไทย Channel วันนี้เราอยู่ที่ศาลายาเหมือนเดิม เอ่อ ช่วงนี้เราก็จะถ่ายที่นี่เยอะหน่อย ถ่ายที่ศาลายาเยอะหน่อยนะครับมาแล้วนะคะ ขบวนที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่นครปฐมไปทางธนบุรีนะครับ มาแล้วนะครับทำขบวนโดยดีสลางนะครับ
ขอสามชาติ
ยังยังเออถอยถอยถอยข้างนอก
มีสลาม
ใช่ครับผมถ้าเป็นแบบนี้นะครับเรียกเป็นดีสลางแล้วจะเต้นทำไม โอ้โห เสียงวีสุดยอดนะครับ สุดยอด
ว่าเอากะละแมมาด้วยเอากะละแม
สุดยอด สุดยอด ยกนิ้วโป้งให้
ยังเหนื่อยเลย เด็กจากเสาอ่ะ นครปฐมธนบุรี
ที่นี่สถานีศาลายา ที่นี่สถานีศาลายา ผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีศาลายาโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนค่ะขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถพิเศษทำขบวนที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่
นครปฐมธนบุรี นะครับ
รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีนครปฐมปลายทางสถานีธนบุรีค่ะ ออกจากสถานีศาลายาไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีศาลาธรรมศพเป็นสถานีถัดไปขอบคุณค่ะ
ออกแล้วนะครับขบวนหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่นครปฐมธนบุรีออกแล้วนะครับ
สามารถขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีศาลายาไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
อันนี้เป็นขบวนสองหกหนึ่งนะครับ กรุงเทพหัวหินนะครับเป็นรถธรรมดา
วัดสุวรรณเป็นสถานีถัดไปขอบคุณค่ะ
ทำขบวนโดยจี เอ สี่ห้าห้าหนึ่งนะครับอ่าวันนี้ จี เอ ทำขบวนนะครับ สุดท้ายแล้วสุดท้าย ชั้นสามนะครับ ต่อไปสถานีวัดสุวรรณนะครับ เรามาดูอะไรกันต่อนะครับ สถานีนี้นะครับก็จะ ถ้าไปด้านหน้าขบวนที่สองหกหนึ่งนะครับก็จะไปวัดสุวรรณนะครับถ้าเกิดไปด้านนู้นนะครับ ก็ไปศาลาห้าศพ นะครับ ที่นี่นะครับวันนี้วันอาทิตย์ก็เงียบเหงา พอสมควรนะครับ บรรยากาศก็ฝนตกเล็กน้อย อากาศเย็นๆนะครับหนาวๆสบายๆเดี๋ยวเราไปดูอะไรกันต่อกันเลยนะครับ สามห้ามาแล้วนะครับธนบุรีนครปฐมนะครับ
ที่นี่สถานีศาลายาที่นี่สถานีศาลายาผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีศาลายาโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องครบถ้วนค่ะ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถพิเศษชานเมืองขบวนที่หนึ่งหนึ่งสองห้ารับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีธนบุรีปลายทางสถานีนครปฐมค่ะ ออกจากสถานีศาลายาไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี วัดสุวรรณเป็นสถานีถัดไปขอบคุณค่ะ
มาแล้วครับ ที่ตะชี้ทางขบวนนะยะ ยะ โอ้สี่ห้าหนึ่งหนึ่งนะครับลูกนะผม
ที่ที่นี่สถานีศาลายา ที่นี่สถานีศาลายา ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีศาลายาโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกนำลงให้ถูกต้องครบถ้วนค่ะ ขบวนรถที่เข้าเทียบ
ออกแล้วนะครับขบวนหนึ่งเจ็ดสอง ผมนับป้ายข้างตู้นะว่ามีกี่คันนะฮะ นับป้ายข้างตู้นะมีสิบสามคันนะครับ ใครแม่ของเรามาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมผมเห็นเป็นฮิตาชิ ผมมองไม่ ทำไมมันเป็นฮิตาชินะทุกคน ทุกคนครับเกิดเหตุไม่คาดฝันนะทำไมมันเป็นฮิตา ทำไมมันเป็นฮิตาชิอะทุกคน ผมยังงงอยู่เลยว่าทำไมมันเป็น ฮิตาชิแล้วฮะ เราไปถ่ายด้านหน้า เอาเลยนะ
ที่นี่สถานีศาลายา ที่นี่สถานีศาลายา ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีศาลา
ผิดคาดครับ นึกว่าจะเป็น คิว เอส วาย นะครับ แล้ว เป็นฮิตาชินะครับแต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวรอบหน้าเราค่อยมาดูกันใหม่ เดี๋ยวเราดูตอนออกเลยกันนะครับ
โดยสารที่สถานี
ออกเลยนะครับ
ชุมทาง บางบำหรุเป็นสถานีต่อไป ขอบคุณค่ะ
เราจะเดินไปด้านหน้านะครับ นะฮะ วันที่สองครับต่อจากเมื่อวานครับที่เรามานะครับเราไม่เจอ รถ คิว เอส วาย นะครับวันนี้เราก็ <coughs> มา ดู คิว เอส วาย นะกับขบวนที่สามสิบเอ็ดกรุงเทพชุมทางหาดใหญ่ทักษิณารักษ์ เสียงผมจะแหบนิดนึงเพราะไม่สบาย ไม่รู้ว่าไม่สบายหรือเปล่าเสียงแหบ ตอนนี้มีขบวนเข้านะครับหนึ่งเจ็ด หนึ่งนะครับ รถเร็วครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งกรุงเทพสุไหงโกลกนะครับ แอลสตอมนะแอลสตอมทำขบวนนะครับ โอ้ สี่หนึ่งสองห้า ออกแล้วนะครับ บอรอสั่งธงแล้วนะครับ
และเมื่อขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งออกจากสถานีศาลายาไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมเป็นสถานีถัดไปขอบคุณค่ะ
ออกแล้วนะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่ง โอ้มีของดีติด ขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งมาด้วยนะครับเป็น รถ นอนบนทบนทบนทปนะครับชั้นที่สองนะครับแบบสามสิบหกที่นั่งนะครับ เดลบูผอมนะครับ เป็นสามสิบหกที่นั่งนะครับ หายากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสามสิบไอ้สี่สิบที่นั่งนะครับ มุ่งหน้าสถานีนครปฐมนะครับ มาขบวนสองห้าเก้าธนบุรีน้ำตก ทำขบวนโดย ซี จี อี เค สี่ศูนย์สี่ศูนย์นะครับ
ที่นี่สถานีศาลายาที่นี่สถานีศาลายาผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีศาลายาโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องครบถ้วนค่ะขบวนรถจากเที่ยวชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถธรรมดาที่สองห้าเก้าแล้วส่งผู้โดยสาร
คนน้อยเนาะน้อยไหมอ่ะ ได้
ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีศาลายาไปแล้วอยู่แล้วส่งผู้โดยสารที่สถานีวัดสุวรรณเป็นสถานีถัดไปขอบคุณค่ะ
เยอะอยู่ โอ้ยโอ้โห เร่งเครื่องสุดยอดนะคุณปู่โอ้โห เอาไงต่อ ควันโอ้โห ห้าห้าคันนะครับ มาห้าคันนะครับ โอ้เราไปดูรถสินค้ากันนะครับเมื่อกี้เขาบอกว่ารถสินค้า เข้ามานะครับแต่ว่า ออกมาพอดีเลย มาพอดีเลยนะ
มาทางไหนอะ
มาทางนั้นแหละ
ไอ้คันนี้ที่จะดูจะมาทางไหน
ทางนู้นทางนู้นทางสอง เราก็ต้องข้ามไปทางนู้นเนี่ย เอาแล้วนะครับ จี เอ สี่ห้าหกศูนย์คันสุดท้ายนะครับ คันสุดท้ายของ จี เอ นะครับ ขบวนเก้าแปดหกนะครับ ไปแล้วนะครับขบวนเก้าแปดหก สมัยโกลกกรุงเทพ โอ้มีคนส่งต้นไม้ด้วย มอเตอร์ไซค์มาด้วยนะครับ
นั่งฟรีอะไม่เสียตังค์
เสียเสีย
ไม่เสีย
โอ้โหมอเตอร์ไซค์เต็มเลยนะครับคันนี้ โอ้ไปแล้ว
สินค้าอันนี้รถสิ
โอ้โหขบวนหนึ่งหนึ่งสองแปดนะครับ นครปฐมธนบุรี
มาแล้วใช่ไหม
ฝั่งไหน
เราได้ยินมาปึ๊ด
มาจริงๆ
เฮ้ยไอคนนี้มันยืนเนี่ยเนี่ยรถทับแน่
เฮ้ย ระวังนะครับระวัง
เออ
ตึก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 
ตัวเล็กเข้าไว้
เชื่อไปแล้ว เชื่อไปแล้วนะครับ โอ้โหดังเลย
ตกใจตกใจ
เมื่อกี้ผมก็ตกใจ โอ้
ไอ้คันที่วิ่งไปเมื่อกี้เนี่ย
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีศาลายาที่นี่สถานีศาลายาผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมารวมขึ้นได้ของถูกต้องครบถ้วนนะครับ
ใช่ เนี่ย หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปด คันเดียวกันนะ คน
ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่เป็นขบวนรถพิเศษชานเมือง
ก็ไม่เยอะนะครับ
ขบวนที่หนึ่งหนึ่งสองแปด รับส่งผู้โดยสารจากสถานีนครปฐมไปทางสถานีธนบุรีครับ
ตอนนี้นะครับหาดใหญ่จะมาแล้วนะครับ ครับ มาตอนบ่ายสามสามสิบสองนะครับ ได้ทราบข่าวว่า คิว เอส วาย ห้าสองหนึ่งสี่นะครับไม่ใช่ห้าสองศูนย์สี่นะครับ เขาทำขบวนนะครับ
จะออกจากสถานีศาลายาไปแล้วถึงรับส่งผู้โดยสารที่สถานีศาลาทองเป็นสถานีถัดไปค่ะ
พอจบเราก็รอหาดใหญ่กันนะครับเป็นขบวนสุดท้ายนะครับถ้าเกิดเราเจอก็ถือว่าโชคดีนะครับ ไฮไลท์ของเรานะครับ ขบวนรถ ทักษิณารักษ์ที่สามสิบเอ็ด กรุงเทพไปทางชุมทางหาดใหญ่นะฮะ ทำขบวนโดย คิว เอส วาย ห้าสองศูนย์สี่นะครับ วันนี้เป็นวันที่ สามแห่งการทำขบวนนะครับ โอ้ วิ่งมาแต่ไกลเลยนะครับ
ไอ้คันนั้นน่ะที่เราเห็นน่ะ นี่ไง เสียงแบบเนี้ย
เสียงเพราะมากเลย
เหมือนมันลากตู้ยาวเลยนี่หว่า
อือหือ
โหเสียงแม่งนิ่งเว้ย
โอ้โห ห้าสองศูนย์สี่นะครับ
สถานีศาลายาที่สถานีศาลายา รถจอดเทียบชานชาลาที่สองเดินขบวนรถด่วนพิเศษพิจารณาผู้โดยสาร รถของผู้โดยสารต้นทาง
โอ้ไปไกลเลยนะครับ
ที่ปลายทางสถานี
อื้อหือ อื้อหือ สุดยอดนะครับ ใช้คำว่าสุดยอดมากมากเลยนะครับ
ปล่อยลมออกอะ
ผมรู้จัก คิว เอส วาย นะครับ อุลตร้าแมนนะครับ เอ่อ
ตัวนั้นมันไม่ได้ลากตู้นี้นี่หว่า
เข้ามาประจำการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มาจากประเทศจีนนะครับ เอ่อ มีทั้งหมด ยี่สิบ คันนะครับ ตั้งแต่ ห้าสองศูนย์หนึ่ง
ไม่เห็นเขียนบอกว่าว่าไปไหน
ตั้งแต่ ห้าสองศูนย์หนึ่ง ตั้งแต่ ห้าสองศูนย์หนึ่ง ยัน ห้าสอง สองศูนย์ เลยนะครับ
และเมื่อขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีศาลายาไปแล้วจะ
มา ยี่สิบคันนะครับแต่ก็จะมาอีกนะครับ
รับส่งผู้โดยสารสถานี
เรื่อยๆนะครับ
นครปฐมไปยังสถานีถัดไปค่ะ
จอดรถสถานีใหญ่
เดี๋ยวเรามาฟังเสียงหวูดกันนะครับ ไม่รู้เขาจะเปิดหรือเปล่า แต่ลองดูกันนะครับ โอ้ดูตรงนั้นนะฮะ อย่างสวยฮะ ตั้งแต่สายเหนือสายอีสานสายใต้เลยครับ โอ้โห เสียงเพราะนิ่มมาก เสียงนิ่มมากเลยนะฮะ
ไปแล้ว
การเปิดรถ เดินครั้งที่สามนะฮะ จอดนิ่มนะฮะ วิ่งนิ่มมาก ในที่สุดเราก็เจอนะครับ จากเมื่อวานที่เราดูขากลับเป็นพี่ฮินะครับ ตอนนี้ได้อุลตร้าแมน มานะครับ หาดใหญ่ หาดใหญ่ กรุงเทพหาดใหญ่นะฮะ ตอนนี้เราไปจอดนครปฐม บ้านโป่ง ราชบุรี เพชรบุรี หัวหิน ชุมพรเป็นสถานีต่อไปนะครับ ไม่จอดประจวบ โอ้ดูนะ อืม
ดูมันเหมือนกันหมดเลยนะ
ตู้ท้ายตู้สุดท้ายชั้นหนึ่งนะครับ โอ้ย
เฮ้ยเก่าที่หาย
นิ่ม ฮะ นิ่มมากเลยนะ
ตึกเก่าอยู่ตรงนี้
นิ่มมากเลยอะ
ไป
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวเราจะผลิตคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็เจอกันนะครับ สวัสดีครับ